อุปกรณ์เล่นก้นในยิมก็มีตั้งหลายอย่าง แต่ละตัวเนี่ยมันเล่นโดนตรงไหนบ้าง แล้วมันฝึกยังไงเดี๋ยววันนี้ให้โค้ชเมย์มาเป็นคนสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้พวกเราชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะให้ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการสร้างกล้ามเนื้อของผู้หญิงนะครับผมมาช่วยแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์เล่นก้นในเรียลยิมซึ่งมีตั้งหลายอย่างนะเมย์เนาะใช่ไหมนะครับผมก็หลายคนเนี่ยงงมากเลยว่าเอ้ยแต่ละตัวเนี่ยมันท่าทางมันก็คล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ
แล้วมันต่างกันอย่างไร แล้วเวลาการฝึกเนี่ยนะครับมันต้อง feel ตรงไหน แล้วฟอร์มในการฝึกเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะนะครับให้เมย์อธิบายก่อนดีกว่าว่าในแต่ละตัวที่เรียวยิมมีเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับผม
ค่ะสำหรับจริงๆเรียวยิมของเราอะค่ะ มีอุปกรณ์ในการฝึกก้นเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เพียงพอสำหรับความต้องการของลูกค้าแน่นอนค่ะ
อืม
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปดูเครื่อง Hip Thrust ค่ะ ซึ่งมีทั้งหมดสองเครื่องแล้วก็มีเครื่อง
อืม
Good Kickback ค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เมย์จะพาไปลองเล่นอะไรบ้าง
ครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยตัวที่แบบเอออยู่ใน ไอ จี ใช่ไหมเอออันนี้คือแบบเครื่องนี้ฮิตมากใน
ใช่ใช่
ไอ จี ครับ เรียกว่าฝรั่งนี่เล่นกันหูดับตับไหม้เลยสำหรับท่า standing hip thrust ตัวนี้เนอะนะครับผมก็เดี๋ยวโค้ชเมย์ก็จะเป็นคนสาธิตด้วย
ใช่ ได้ค่ะ
เนาะนะครับแล้วตัวแรกที่จะสาธิตคืออะไรครับโค้ชเมย์
ก็จะเป็นวันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องที่แบบเขาเรียกว่าฮิตกันมากๆเลยก็คือเครื่อง
อืม
Hip Thrust ค่ะ ซึ่งที่ยิมเรียวยิมอะค่ะ มีต้องสองแบบ
มีสองแบบเลย
ใช่
อ่า
มีสองเครื่องเลย
ครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป
ได้
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ มาในตัวแรกที่โค้ชเมย์แนะนำครับ คืออุปกรณ์ Machine Hip Thrust
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ อันเนี้ยความพิเศษของมันคืออะไรทำไมโค้ชเมย์ถึงใช้ตัวเนี้ยแนะนำตัวนี้เป็นตัวแรก
ก็ถ้าสำหรับเครื่องนี้นะคะสำหรับมือใหม่เลยค่ะ ที่เริ่มเข้าใจ movement ของ Hip Thrust ตอนแรกใช่ไหมคะ
อืม
เครื่องนี้ค่ะ มันค่อนข้างดีค่ะ เพราะว่าเบาะอะค่ะ มัน support แนวหลังกระดูกสันหลังของเราทั้งหมดเลย
ครับ
สิ่งเดียวที่เราต้องออกแรงก็คือ movement ของสะโพกอย่างเดียวใช่
อ่าครับก็คือแบบแค่ทำท่า hip extension ก็
ใช่
พอแล้วแค่นั้น
ใช่ค่ะ
ก็โดนก้นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ทีนี้คือมันจะมีมันมีฟังก์ชันตั้งหลายอย่างนะมีข้อตรงบริเวณตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับผมปรับยังไงอะโค้ชเมย์
ค่ะสำหรับตรงนี้อะค่ะ มันมีหลายระดับมากค่ะ ถ้า ลูกค้าตัวเล็กใช่ไหมคะ เราก็จะต้องปรับขึ้นมาให้สูงนิดนึง
อ่า
เพราะว่าระยะของขามันก็จะเข้ามาใกล้กับข้อต่อสะโพกมากขึ้น
อืมครับ
อ่าถ้าสมมติลูกค้าไม่ได้ปรับตรงนี้หรือพี่ที่เขามาเล่นที่ยิมเราไม่ได้ปรับตำแหน่งตรงนี้เลยอะค่ะ
ครับ
มันก็จะทำให้โดนเป็น hamstring เยอะมากกว่า
อืม
ใช่
โอเคบางทีคือมาใช้เครื่องนี้เฮ้ยทำไมไม่โดนก้นวะ
โดนแฮมอะไรอย่างเงี้ย
เออโดนแฮมทำไมโดนต้นขาด้านหลังมากกว่าก็แบบมาโทษคือ
ใช่
machine จริงๆไม่ใช่คือกลายเป็นว่าคุณไม่ได้ปรับตัวของความสูงของเท้าตรงนี้นี่เองใช่ไหมนะครับแล้วตัวนี้คืออะไรครับคุณเมย์
ใช่ค่ะ ค่ะ ตำแหน่งตรงนี้ก็เป็น เอ่อ เหมือนบาร์ที่แบบว่าเวลาเราวางขึ้นมา แต่ว่า
ครับ
เราไม่ต้องเซตบาร์ค่ะ อันนี้สามารถนั่งตรงนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ปลดตำแหน่งไอ้บาร์แล้ววางตรงสะโพกได้เลย
อ๋อโหมันเป็น cushion ด้วยคือมันนิ่มๆใช่ปะ
ใช่ค่ะ
บางทีบาร์เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเป็นแท่งๆใช่ไหมครับแล้วก็มีไอตัวรองอ่ะถึงจะมีตัว support อยู่แต่ว่ามันก็จะรู้สึกหน่วงๆเจ็บใช่ปะแต่ถ้าอันนี้ปุ๊บมันก็จะรู้สึกสบายขึ้น
เจ็บ ใช่ ใช่ เพราะว่าอันนี้เบาะอันนี้มันแน่นกว่า
ครับ พูดง่ายๆสำหรับคนที่เป็นมือใหม่และอยากปั้นก้นตัวนี้คือเหมาะสุดๆเลย
ใช่ค่ะเล่นง่ายมาก
ใช่ไหมนะครับ อ่าทีนี้โค้ชเมย์ช่วยสอนฟอร์มหน่อยว่าฟอร์มการฝึกเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคค่ะ อย่างแรกเราก็มาเช็คตำแหน่งนี้ก่อน แต่ว่าไม่เคยลองดูแล้วของเมย์จะอยู่ที่เลขสามอ่าประมาณนี้ค่ะ
อ่าครับ
ใช่แต่ถ้าผู้หญิงส่วนใหญ่ที่สูงประมาณร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบถึงร้อยหกสิบห้าเนี่ยประมาณตัวประมาณเมย์อะค่ะ
อืม
ก็คือตัวใหญ่หน่อยก็จะอยู่ประมาณเลขสาม
ครับ อ่า
แต่ถ้ามุดแบบเริ่มสูงร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปหรือแบบเป็นคนร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไปก็อาจจะต้องปรับลงไปต่ำนิดนึงประมาณเลขสี่หรือบางคนช่วงขายาวกว่าอาจจะแบบปล่อยแบนลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืมครับ
อ่ะ
ก็ส่วนสูงของแต่ละคนเนี่ยสูงประมาณไหนก็คือลองปรับดูดูว่าตัวเองถนัดที่ความสูงประมาณเลขที่เท่าไหร่เนาะใช่ไหมครับโอเคอ่ะทีนี้เวลา
ใช่ ใช่ค่ะ
set up เราทำยังไงครับ
อ่ะแล้วก็เข้ามาที่นี่ อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะสำหรับถ้าเราเริ่มเก่งเราสามารถโหลดน้ำหนักลงไปตรงนี้ได้
อืม
ใช่ค่ะ ก็คือเดี๋ยวลองเอาใส่
อ๋อ
เพราะว่าเครื่องมันเบามากจริง
เครื่องมันเบามากจริงๆ
ๆ ต้องใส่อันนี้ออกนะเดี๋ยวหาว่าหนูขิง
<laughs> โอเค <laughs>
เพราะอะไร
แต่ว่าเอาจริงนะมันก็ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะเครื่องตัวนี้
ใช่อ่ะเราก็ ดึงบาร์ตรงนี้นะคะ
ครับ
อ่ะแล้วก็มาวาง ตำแหน่งข้อต่อสะโพกของเราเลย
อืม
ค่ะ แล้วก็ ถอยส้นเท้าเข้ามาค่ะเนี่ยสังเกตว่าถ้าเราปรับตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็ทำให้ ข้อเท้าอะค่ะ มันใกล้กับข้อต่อสะโพกของเรามากขึ้นถ้ามีปรับแบนออกไปก็มันก็เหมือนแบบ
อืม
ถ้าเป็นพื้นเปล่ามันก็เหมือนมีวางเท้าไก่อย่างเงี้ยมันก็จะโดนแต่ต้นขาด้านหลัง
อ่า
อ่าใช่ คราวนี้พอ set up เสร็จนะคะ
ทีนี้ความกว้างของเท้าประมาณไหนครับคุณเมย์ครับ
กว้างเท่ากับระดับสะโพกของเราเลยค่ะ
อืม
อ่า แล้วก็เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยนิดนึงนะคะ
อืม
ใช่ มันก็จะทำให้ถนัดมากขึ้นเนาะ แล้วก็ออกแรงกระจายน้ำหนักที่เท้าดีๆค่ะ
ครับ
อันนี้หายใจเข้าค่ะ แล้วก็เกร็งท้องยกก้นขึ้นมา
อ่า
อ่า แบบนี้เลยค่ะ ก็จะออกแรง
ครับ
ก้น หย่อนก้นลงเล็กน้อยพอค่ะ ไม่ต้องลงไปสุดอัพแล้วดันขึ้นมาเลย
อืม
แค่นี้
อันนี้คือเรียกว่าง่ายมากๆเลยนะคือแค่แบบผ่อนสะโพกลงแล้วก็แบบทำ
ใช่
hip extension ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แบบนี้เลย
อ่า
โหอันนี้ก็คือโดนก้นเต็มๆ
ครับจำนวนครั้งที่มือใหม่ที่จะต้องฝึกเนี่ยคือประมาณเท่าไหร่ครับโค้ชเมย์ สำหรับการเล่นก้นนะ
สำหรับ ใช่มีก็แนะนำอยู่ที่สิบถึงสิบห้าทีสามเซตแล้วกันค่ะ
อ่า
เพราะเครื่องก็มีน้ำหนักอยู่แล้ว
ครับก็คือความหนักก็แบบปานกลางปานกลางนะเช็คเรื่องของฟอร์มเรื่องอะไรพวกนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าแบบเทพแล้วล่ะอยากจะปั้นก้นแบบเดือดๆเลยอ่ะคือปกติยกกันที่เท่าไหร่ครับ
ปั้นก้นแบบเถื่อนๆเลยนะคะ
อ่า
จริงๆ ถ้าเป็นไอ้ที่ครั้งที่เท่าไหร่ก็คือ สิบสอง ครั้งก็คือ hypertrophy ค่ะ ถ้าสมมติเริ่มเริ่มแบบโหดขึ้นแล้วอาจจะต้องมีการปรับโปรแกรมให้เป็น
อ่าฮะ
strength หรือว่ารูปแบบอื่นๆเข้ามาเพิ่มขึ้น
ครับ
เพราะสุดท้ายถ้าเราเล่นหนักขึ้น มันก็ทำให้ก้นเราใหญ่ขึ้น
ครับ
เป็นหลักการธรรมดา
แต่ยังไงก็ตามนี่คือเป็นรากฐานของการฝึกท่า hip thrust ที่ถ้าเกิดว่าฝึกท่านี้คุณแล้วเราสามารถไปใช้บาร์เบลได้
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าโอเคครับนี่คือเครื่องที่หนึ่งเนอะนะครับแล้วเครื่องที่สองเนี่ยเป็นอะไรเดี๋ยวให้โค้ชเมย์แนะนำดีกว่าโอเคครับมาในอุปกรณ์ที่สองที่โค้ชเมย์แนะนำครับอันนี้ก็จะมีหน้าตาที่มันแตกต่างจากตัวตะกี้
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมมันดูแบบเฮ้ยมันมีหลายฟังก์ชันมันมีไอ้นู่นไอ้นี่ดูน่ากลัวสำหรับผู้หญิงใช่คือแบบเหมือนประมาณว่าแล้วกูจะเล่นยังไงวะ
ใช่
จริงๆมันใช้ยากป่ะเมย์
จริงๆมันก็ยังถือว่าง่ายกว่าการ set up bar แล้วก็เล่นเป็น barbell hip thrust ค่ะ
ก็คือยังง่ายกว่าการใช้บาร์อยู่ดี
ใช่
อ่าครับทีเนี้ยความแตกต่างระหว่างตัวเนี้ยกับอีกตัวหนึ่งอ่ะคืออะไรครับ
ค่ะ ตรงนี้อะค่ะ มันก็จะมีที่ล็อก
ครับ
ที่ล็อกเข้ากับเครื่องตรงนี้ค่ะ สาย belt ตรงเนี้ยสองอันที่มันอิสระค่ะ
อ๋อคือมันจะต่อเข้าอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
มันไม่ได้เชื่อม ใช่คราวนี้เวลามันอยู่บนตัวคนนะคะตัวเราอะค่ะพี่ปูมันก็จะไม่ได้รู้สึกมั่นคงมาก
ครับ ครับ อืมมันก็จะมีตัวไอเนี่ยตัวเข็มขัดเนี่ย
ใช่
ล็อกอยู่ตรงบริเวณสะโพกของเรา
สะโพกเขา ใช่
อ่าครับ
แต่ว่าข้อดีของการใช้ machine ก็คือ มันยังมีเบาะคอย support ระนาบของหลังของเราตลอดเวลา
ครับ คือมันช่วย save หลังของเราด้วยแหละคือบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นผิดฟอร์มใช่ปะหรือว่าแบบเหมือนออกแรงผิดมันไปลงหลังล่าง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่นั้นตัวนี้คือจะเป็นตัวช่วยเลย
ใช่ อันนี้ก็จะแบบปลอดภัยมากกว่า แต่ถ้ายังเล่นผิดมันก็อาจจะโดนนิดนึงเหมือนกัน
ครับแล้วก็สามารถโหลดน้ำหนักได้หนักกว่าการใช้บาร์เบลด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมนะครับ ไหนสอนผมใช้หน่อยดิว่าใช้ยังไงครับ
ค่ะ ก็เวลาเข้าเล่นนะคะพี่ปูก็
เนี่ยครับ ทำ
นั่งบนเบาะได้เลย
ทำตัวประหนึ่งว่าเล่นไม่เป็นแต่เดี๋ยวที่บ้านจะได้รู้ไงว่าต้องเล่นยังไงเนาะใช่ไหมครับโอเคอ่ะทีนี้
ใช่
วางการวางเท้าเป็นไงบ้างครับโค้ชเมย์
ค่ะ ก็วางกว้างเหมือนเดิมค่ะเวลาเล่น
ครับเท่าสะโพกเนาะ
hip thrust ใช่กว้างเท่ากับระดับสะโพก
ครับ
แล้วก็ใช้บาร์ตรงนี้นะคะรัดคาดไว้ตรงข้อต่อสะโพกเลย
ครับ อ่าก็คือจะคาดไว้ตรงบริเวณนี้
ใช่
ขอโทษนะครับ
เหมือนเข็มขัดนิรภัยบนรถเลยค่ะ
อ่า ใช้ง่ายมากๆปึ๊บอ่าอันนี้คือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะเสร็จแล้วเราก็ปรับอ่าให้มันให้มันพอดีกับตัวเรานิดนึงค่ะแบบไม่ต้องไม่ต้องแน่นมากแต่ว่าก็ไม่หลวมเกินไปนะคะ
อืม ครับ ไม่ต้องแน่นแบบแน่นจนหายใจไม่ออกไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะ
ใช่ค่ะ
คือแบบแค่แบบพออ่าพอประมาณพอดีพอดีใช่ไหมครับ
ใช่คราวนี้ก็วางอยู่ตรงข้อต่อสะโพกของเราพอดีนะคะ
ครับโอเค
อ่ะคราวนี้อ่ะความสูงของแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะแต่ว่าพี่ปูวางเท้าพอดีแล้วก็คือเห็นไหมว่าข้อข้อเท้าค่ะมันตั้งฉากขึ้นมาระนาบกับข้อต่อสะโพกพอดี
ครับ อ๋อโอเคคือให้ตัวของต้นขาตรงนี้ใช่ไหมไอ้ตรงหน้าแข้งตรงนี้นะครับ
ค่ะ
มันตั้งฉากกับข้อสะโพกของเรา
ใช่
ใช่ไหมโอเคอ่ะทีนี้ยังไงต่อครับคุณเมย์
อ่ะคราวนี้ อ่ะเซตมือไม่รู้จะมือไว้ตรงไหนเอามือวางไว้ตรงเข็มขัดก็ได้ใช่
มือไว้ต้องเข็มขัดอ่าครับ
แล้วก็ถีบพื้นแน่นๆค่ะยกก้นขึ้นมาเลย
ชึบ
ปึ๊บ เกร็งท้องไว้ดันขึ้นมาให้สุดใช่นั่นแหละค่ะค่ะ
อ่าครับ อ่า โอ้ยเชี่ยโดนก้นแล้ว
คราวนี้เราก็จะสังเกตว่าระนาบของเท้าเราพอยังบางคนไม่พอก็ขยับเข้าขยับออกตำแหน่งนี้ได้
ครับคือขยับได้มันมีตัวที่วางเท้าอยู่ตรงนี้เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคราวนี้ก็
อ่า
คราวนี้ที่บอกว่ามันยากกว่าเพราะว่าเวลาหย่อนลงไปอะค่ะมันจะอิสระมากกว่าพี่ปูลองค่อยๆผ่อนลงไปแต่ว่ามันก็จะย่อลงไปได้ลึกมากกว่าก็ดัน
ครับ ปึ๊บ โอ้โหมันลงไปลึกมากใช่
ใช่แล้วก็ดันขึ้นมาเลยแรงๆปึ๊บนั่นแหละ
ชึบ โอ้โหเชี่ย ตูด
ใช่
จริงๆอ่ะผมอ่ะเคยใช้แต่ว่าแค่ลอง test ดูแต่ไม่เคยแบบเหมือนโหลดน้ำหนักแบบนี้
ใช่
อันนี้คือแบบโดนนะ
อ๋อ ใช่
โดนเต็มๆอย่างเงี้ยครับ
ถ้ามีก็จะชอบเล่นเครื่องนี้มากกว่า
อ่าครับผมอันนี้คือจะเป็นตัว safety
ใช่พอเราเล่นเสร็จสมมติครบจำนวนครั้งที่เราต้องการก็ดึงบาร์เก็บเข้ามาได้เลย
ใช่ไหมครับ ครับ อ่ะ
ติดแล้ว
อันนี้คือผมพูดถึงเราว่าเราจะถอดออกใช่ไหมก็คือแค่เปิดตัวนี้
เหมือนเข็มขัดนิรภัยใช่ค่ะ
โคตรง่ายเลยอ่ะคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าสมมติเรารีบหรือว่าบางทีขี้เกียจ set up bar ตัวเนี้ยผมว่าตอบโจทย์มากๆเลยเนอะ
ใช่ค่ะ
คือมันแรงต้านเนี่ยเหมือนกับใช้ free weight เลย
ใช่ค่ะ
แต่ safe หลังกว่าคือบางทีอ่ะถ้าคุณยัง set up ท่าไม่เป็นอะไรพวกนี้นะครับไอ้พวก machine พวกนี้จะเป็นแบบเหมือนเครื่องที่ช่วยแบบให้เราเนี่ยฝึกได้เต็มที่แล้วก็สามารถโหลดน้ำหนักได้ดีด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมเจอนะคือเวลาที่ผมยกก้นขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คือไม่รู้สึกหลังเลยเว้ย คือมันคือก้นเลยเต็มๆเลยครับผมก้นเลยเต็มๆครับแล้วจำนวนครั้งที่เราใช้ก็คือจะเหมือนเหมือนกับตัวนั้นเหมือนกันใช่ไหมครับอ่าทีเนี้ยอ่าประเด็นก็คือเรื่องของความ
ใช่ เหมือนกันค่ะใช่
safety ถ้าสมมติ แบบนี้นะขออนุญาตนะครับ สมมติเราเล่นคนเดียวใช่ไหมครับคุณเมย์ ปุ๊บขึ้นมาซึ่ง อันนี้คือจะออกง่ายมาก
ใช่ค่ะ
นะครับเวลาที่ขึ้นปุ๊บแล้วสมมติว่าหมดแรงทำไง
หมดแรงปล่อยลงไปได้เลยนะคะพี่ปูแค่นี้
ไง
จบ
โอ้โห
แล้วก็ค่อยลุกออกมาใหม่
อันนี้คือเรียกได้ว่าคือคุณไม่ต้องกลัวว่าแบบโอ้โหแบบจะเละเทะจะแบบโดนทับ
เพราะว่าอันนั้นอาจจะดูเพราะว่าเครื่องสีน้ำตาลมันจะดูปลอดภัยเพราะมันมีเบาะใช่ไหมคะแต่อันนี้ค่ะข้างหลังมันก็มีตัว
อ่า
save เบาะไม่ให้มันไหลไป สุด
ครับ
สุดทางมันเหมือนกัน
โอเคนี่คือเป็นเครื่องที่สองนะที่โค้ชเมย์แนะนำ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่าอันนี้คือถ้าเกิดว่าคุณมาที่เรียวยิมนะครับถ้าไม่รู้ว่าจะเล่นก้นอะไรนะครับนี่คือหนึ่งในสองอุปกรณ์ที่คุณควรต้องมาใช้เลยนะบอกเลยนะครับสำหรับการปั้นก้นนะครับเดี๋ยวท่าที่สามคืออะไรครับโค้ชเมย์
ก็เป็นเครื่อง Good Kickback ค่ะ
Glute Kickback นะครับเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าและมาในเครื่องที่สามที่โค้ชเมย์แนะนำครับนั่นคือเครื่อง Glute Kickback นะโค้ชเมย์เนอะนะครับตัวเนี้ยสิ่งที่เจอคือยิมอื่นไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าไม่ค่อยมีเลยนะครับผมก็จะมีที่รียิมทุกสาขานะครับทีนี้ประเด็นก็คือวิธีการฝึกเนี่ยถ้าเกิดว่าฝึกผิดๆเนี่ยก็อาจจะไปโดนที่ตัวของต้นขาด้านหน้าซะเยอะเนอะนะครับดังนั้นเดี๋ยวให้โค้ชเมย์สอนดีกว่าว่าไอ้ตัวอุปกรณ์ตัวเนี้ยมันใช้งานยังไง
ใช่ ค่ะสำหรับท่านี้นะคะ ถ้าสมมติแบบจริงๆ ทุกคนจะเคยเห็นแบบว่าเวลาเราเล่นก้นก็จะใช้เป็น cable kickback มากกว่า แต่ว่าถ้าคนอยากแบบให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นก็แนะนำเป็นเครื่องนี้ก่อน
อืม ครับ
ใช่ฝึกมุมในการเคลื่อนไหวในการแบบว่าค่อยๆถีบก้นออกไปด้านหลังช้าๆใช่
อืม อ่าโอเคครับ
อ่ะโอเคค่ะ ตรงคราวนี้นะคะ เครื่องนี้ค่ะ มันก็จะมีฟังก์ชันแค่ดันขาออกไปแล้วเกร็งก้นมัดนี้
ครับ
วิธีการนะคะ มันก็เหมือนเดิมค่ะ มันจะมีปรับระดับเบาะค่ะ ที่เอาไว้ support ของช่วงท้องแล้วก็อกของเรา
ครับ
ค่ะ วิธีการเซตก็คือเหมือนเข้ามายืนใกล้ๆเลยค่ะ แล้ววัดเบาะตรงนี้ค่ะ ให้อยู่ประมาณช่วงท้องของตัวเอง
อ๋อคือให้เบาะนี้อยู่ตรงบริเวณช่วงท้อง
ท้องใช่เพื่อที่จะได้พับสะโพกไปด้านหลัง
ครับ อ่าฮะ
เพื่อ support ให้เรารู้สึกเกิดความมั่นคงอะค่ะอย่างเงี้ยใช่แต่ถ้าเป็นของเมย์ก็จะอยู่ประมาณเบอร์หกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าตัวเล็กตัวใหญ่ก็อาจจะปรับตามความเหมาะสมของเราเลย แล้วก็พับตัวเอาอกติดเบาะลงไปค่ะ
อืม
ศอกดันเบาะแน่นๆค่ะ ยืนค่ะ วิธีการนี้ก็คือพยายามยืนให้มันตรงมากที่สุด แล้วเวลาพับค่ะ อย่าพยายามยืนเข้าใกล้เครื่องมากเกินไปส่วนใหญ่เมย์ชอบเห็นทุกคนยืนอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ถีบไปแบบกะแบบว่าเอาคิว
ครับ <laughs> แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นคือมันไม่โดนด้วยมันไม่โดนก้นด้วย
ใช่มันก็จะโดนเป็นกล้ามเนื้อจริงๆถ้าทำแบบลักษณะนี้มันก็จะโดนเป็นรู้สึกเกร็งแล้วก็ออกแรงจากกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังมากกว่า
อืมครับ
แล้วก็เดินเข้ามาค่ะเซตตัวให้มันตรงคือพับหินสะโพกพับสะโพกออกไปด้านหลังในลักษณะแบบนี้
อืม ครับ
ล็อกตัวนิ่งๆค่ะ ยกขาขึ้น วางเท้าค่ะ ใช้กลางฝ่าเท้าดันออกไปตรงๆ
อ่ะ
ไม่จิกปลายเท้าหรือใช้ส้นเท้าทั้งส่วนใหญ่อย่างนี้นะคะ
อ่ากลางฝ่าเท้าเนาะ
มันจะไม่เกิด ใช่กลางฝ่าเท้าออกไปคือค่ะ แล้วก็ค่อยๆถีบออกไปค่ะ จากสะโพกนี้ออกแรงจากก้นปึ้ง
อืมครับก็คือทีบอกไว้ให้สุดเนาะเมย์เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่แอนหลังออกไปอย่างนี้นะเท่าที่ไม่เห็นส่วนใหญ่ลูกค้าจะแบบ
อ่ะ
ไม่ก็ไม่โดนอะไรเลยเหมือนกัน
ก็ไม่โดนอะไรเลยเพราะงั้นคือจะต้องล็อกยังไงครับคุณเมย์
ใช่ ก็พยายามล็อกตัวให้นิ่งๆค่ะเกร็งท้องนิดนึงแหละ
ครับ
ถึงจะมีเครื่อง support อยู่แต่เราก็ต้องล็อกตัวเองให้รู้สึกมั่นคงมากที่สุดนะคะ เกร็งท้องไว้
ครับ
หายใจเข้าค่ะ ถีบออกไปตรงๆ หายใจออก
อืมคือสังเกตว่าหลังโค้ชเมย์จะไม่แอนสู้เลยนะครับจะเกร็งหน้าท้องไว้ใช่ปะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถีบออกไปจนกระทั่งแบบเหมือนขาเหยียดเหยียดตรงไปอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องแทงเข่าเข้ามาจนตำแหน่งเก็บบาร์นะ จนตำแหน่งเก็บเครื่องอะค่ะแค่ให้ตรงกับข้อต่อสะโพกก็พอแล้ว
อ่า ครับ อ่าถ้าเกิดว่ามาดูด้านข้างนะครับมาดูด้านข้างนะนะครับก็คือขาเนี่ยนะครับจะตรงกับขาข้างหนึ่งจะไม่ห่อเข้ามาแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ปะคือจะจะเป็นตรงลักษณะนี้แล้วก็ถีบออกไปนะครับ
แค่นี้ก็โดนก้นแล้ว
อ่า ไงบางคนคือแบบต้องการแบบเหมือนระยะยาวไงใช่ไหมแบบเก็บเข้ามาอย่างเงี้ย
ใช่เก็บลึกเกินแต่
เก็บลึกเกิน
แต่จริงๆกลายเป็นพอเก็บเข้ามาลึกเกินมันก็โดนก้นค่ะ แต่ว่ามันก็ถ้าเราแบบล็อกตัวเองไม่นิ่งมากพอ มันก็เสียแรงไปโดนกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า hamstring อะไรอย่างเงี้ย
อืม
lower back อย่างเงี้ย
ครับ อ่าครับเพราะกลายเป็นว่าหลุดไปที่อื่นมั่วซั่วเลย
ใช่
ทั้งทั้งที่เป็นตัว glute kickback แต่กลับไปโดน quad โดน ham โดนอย่างอื่นโดนหลังล่างซะงั้นนะครับอ่าจำนวนครั้งที่ใช้เป็นไงบ้างคุณเมย์
ใช่ค่ะ ก็สิบห้าครั้งได้ค่ะ สิบห้าครั้ง สิบถึงสิบห้าครั้ง
อ่า
โดยประมาณ
ครับก็คือข้างละสิบห้าครั้งเนาะขวาสิบห้าครั้งซ้ายสิบห้าครั้งพักระหว่างเซตเท่าไหร่ครับเวลาที่เราเล่นก้นแบบนี้
ก็อยู่ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งแล้วกันค่ะ
หนึ่งนาทีครึ่งโอเคครับก็จำนวนเซตก็ประมาณ สามสี่ เซตเนาะประมาณนี้ใช่ไหมครับผมนี่คือเครื่องที่สามที่โค้ชเมย์แนะนำครับคือถ้าเกิดว่าเทียบกับ
ใช่ค่ะ
hip thrust แล้วก็ตัวของ glute kickback เนี่ยมันจะต้องฝึกยังไงบ้างโค้ชเมย์คือ hip thrust ควรเป็นท่าแรกแล้วอันนี้มาเก็บปะหรือยังไงครับ
แต่ว่าแล้วแต่ตารางแล้วกัน ถ้าสมมติลูกค้าจะฝึกท่านี้ก่อนก็ได้
ครับ
เหมือนเป็นการกระตุ้นหรือวอร์มก้นขึ้นมาเบาๆ แล้วก็ไปเก็บ
อ่า
hip thrust ก็เวลาเล่นก็จะแบบรู้สึก
ครับ
โดนสุดๆไปเลย
คือพูดง่ายๆว่าใช้ตัวนี้เป็น pre-exhaust ก่อนคือทำให้มันมีอาการแบบเหมือนตึงตัวมีเลือดมาเลี้ยงที่ก้นก่อนแล้วเราไปเล่น
ใช่
hip thrust ปุ๊บมันก็จะโดนมากขึ้น
ใช่ หรือว่าเราจะเปิด hip thrust ก่อนก็ได้เหมือนกัน ถ้าวันนั้นเราเน้นว่าเอออยากเล่น hip thrust หรือเน้น strength ให้มันหนักๆก็เปิดไอ้
ครับ
hip thrust ก่อน
อ่า แล้วก็มาเก็บรายละเอียดด้วยตัวนี้
ใช่ค่ะ
อ่าประมาณนี้เนาะนะครับก็คือสลับหน้าสลับหลังได้ขึ้นอยู่กับว่าตารางของคุณเป็นยังไงมากกว่าเนาะนี่คือเครื่องที่สามครับเดี๋ยวไปดูว่าเครื่องที่สี่เนี่ยที่เป็นสาย
ใช่
ไอ จี เนี่ยเขาชอบใช้กันเนี่ยทำยังไงครับผมไปไปดูกันและมาในท่าที่สี่ครับผมนะครับอุปกรณ์ชิ้นที่สี่ของเรานั่นคือท่า standing hip thrust นั่นเองครับท่านี้บอกเลยว่าเวลาเล่นนะโหอย่างเท่เลยผู้หญิงเนี่ยแบบดูเท่มากๆนะครับมันดูแบบสง่างามสวยงามมากสำหรับการเล่นท่านี้นะครับผมประโยชน์ของมันเป็นไงบ้างครับเมย์ครับ
อืม ค่ะ จริงๆมันก็เป็นมุม hip thrust นะคะ แต่ว่ามันก็จะออกแรงจากกล้ามเนื้อต้นขาได้เยอะขึ้น เพราะว่ามันยืนเนาะทิ้งน้ำหนักทั้งหมดมันก็จะถูกทิ้งมาที่ต้นขา
อืม ครับ อ่ะฮะโอเคครับทีนี้วิธีการใช้ใช้ยังไงบ้างครับสำหรับคนที่แบบอยากจะลองเล่นแล้วแบบเอออยากจะไปลง ไอ จี กับเขาบ้างโชว์ในโซเชียลมีเดียอะไรอย่างนี้แต่จริงๆมันมีประโยชน์เรื่องของการสร้างก้นเนาะใช่ไหม
ใช่ แล้วก็กล้ามเนื้อต้นขาที่แข็งแรงด้วยค่ะ
อ่าครับ อ่าครับผม
อันนี้อาจจะมีวิธีการใช้ยากนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างมีหลาย step นะคะ
ครับ
อย่างแรกต้องเลือกระดับเบาะให้พอดีก่อน เราจะไม่เลือกระดับเบาะที่สูงเกินไป แต่ว่าถ้าในกรณีสำหรับคนที่เริ่มฝึกใหม่ๆ อาจจะปรับขึ้นมาสูงนิดนึงค่ะ
ครับ
อ่า เพราะว่ามันต้องฝึกอาศัยการถอยสะโพกออกไปให้สวยๆ
อืมครับ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวเมย์ลองทำดูนะคะ ก็แล้วก็ดึงบาร์ขึ้นในลักษณะนี้ค่ะอันนี้ตรงนี้นะคะตำแหน่งนี้มันสามารถปรับเข้าปรับออกได้ เพราะว่าเราจะวางไอ้ขอบบาร์ตรงนี้ค่ะ บริเวณต้นขาด้านหน้าของเรา
ครับ
ซึ่งช่วงต้นขาแต่ละคนก็สั้นยาวไม่เท่ากัน
ครับผม
ใช่เราต้องหา
อ่าก็คือหามุมให้ให้ให้เจอนะสำหรับตัวเองใช่ไหมครับ
ตอนนี้ ใช่
โอเค
เพราะว่าบางคนเห็นบางคนเขาถ้าสมมติพี่ปูมาเล่นแล้วลูกค้าตัวเล็กกว่ามาเล่น
อืม
มันก็จะเคลื่อนขึ้นมาสุดตรงนี้แล้วก็จะรู้สึกเหมือนโดนกด
แปลกๆอ่าโดนกดสะโพก
ใช่ เจ็บกว่าอีกคราวนี้ก็งงว่าเล่นยังไง
ครับ อ่า
อ่ะสมมติเมย์
คือถ้างั้นตำแหน่งที่วางที่สวยที่สุดคือกลาง กลางต้นขาเราประมาณนี้
ใช่ค่ะ ต้นขาด้านหน้า
อ่า โอเคครับ
อ่ะประมาณช่วงต้นขานะคะปึ๊บ ยืนขึ้นปึ้ง เอามือแตะไว้ค่ะ
อ่า ครับ
ที่อันนี้มันเอาไว้ support นะคะ ก็คือเหมือนแบบว่า เอื้อให้สะโพกของเราอะดันออกไปให้ไกลที่สุด
อ่า
อย่างนี้
คือต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราฝึกกล้ามเนื้อก้นเนี่ยนะครับ การพับสะโพกลงไปเป็นเรื่องที่สำคัญเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะ stretch เนอะต้องการที่จะยืดตัวของกล้ามเนื้อก้น
ใช่ ค่ะ
เวลาที่เรายืนขึ้นทำ hip extension มันจะเกิด contraction คือการบีบตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแบบเหมือนยืดไม่สุดนะ คุณจะเจอว่าคุณบีบได้ไม่เต็มที่เหมือนกันเนาะนะครับ
ใช่แล้ว load มันก็จะกลายเป็นแบบรู้สึกที่กล้ามเนื้อต้นขามากกว่า
อ่าครับ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าเล่นผิดๆเนี่ยคือโดน quad เต็มๆเลยนะต้นขาด้านหน้าใช่ไหม
แต่ว่าใช่แต่ว่ายังไงก็ต้องเมื่อยคอนิดนึงนะ
เอออ่าครับ โอเค
โอเคอ่ะแล้วก็ยืนขึ้นปุ๊บค่อยๆถอย
ครับ
ก้นปล่อยยืดออกไปให้สุดเลยค่ะ แล้วก็
ขึ้นมาแล้วก็ยืนขึ้นมาปึ๊บเกร็งก้นประมาณนี้ใช่ไหมครับ
แต่จริงๆเหมือน hip thrust มากเลยแต่แค่ยืนเล่น
นะฮะ ฟอร์มอย่างสวยอ่ะ คือเวลาที่สาวๆดูฟอร์มนะครับ เวลาใช้อุปกรณ์นะให้ดูโค้ชเมย์เป็นตัวอย่างนะครับ คือเวลาที่โค้ชเมย์เคลื่อนไหว คือมีสมาธิเนอะแล้วก็แบบเช็ครายละเอียดร่างกายก่อนจัดระเบียบร่างกายก่อนว่าแบบเฮ้ยจังหวะลงมันต้องพับสะโพกยังไงเวลาขึ้นมาปุ๊บออกแรงยังไงประมาณนี้นะครับ
ใช่ ใช่ เหมือนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าข้อเสียของเครื่องลักษณะนี้ถ้าแบบเราอยากปั้นก้นจริงๆ มันก็ไม่มีอะไร support หลัง
ครับ
พอเราเริ่ม load หนักจริงๆสำหรับมือใหม่จริงๆน้ำหนักเครื่องแค่นี้ก็คือหนักมากแล้วสำหรับเขาใช่
ครับ อืม
ก็พอเราเริ่ม load หนัก บางทีแกนกลางลำตัวหรือว่าเรายังเซตตัวเองให้มั่นคง คือเรายังไม่มั่นคงมากพอค่ะมันก็อาจจะเล่นยากนิดนึง
ครับ อ่า ครับ
แต่ถ้าเริ่มเก่าขึ้นมาแล้ว เริ่มเล่นเครื่องอื่นๆง่ายขึ้นเริ่ม
อืม
load ได้หนักขึ้นแล้ว อันนี้ก็แนะนำค่ะ เพราะว่าก็โดนก้น เหมือนกัน
ครับ เราถึงได้นำเสนอตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายเนาะ เนื่องจากว่าคือคุณต้องเก่งในการใช้อุปกรณ์ชิ้นอื่นๆก่อน
ใช่ ใช่
ฝึก free weight ให้ค่อนข้างเก่งก่อน แล้วพอมาใช้ตัวนี้ปุ๊บ คุณจะได้ประโยชน์สูงสุดจากการใช้อุปกรณ์ตัว standing hip thrust ตัวนี้เลยนั่นเองเนาะนะครับผมจำนวนครั้งก็เป็นเป็นยังไงอ่ะ
ใช่
เป็น hypertrophy ไหมอ่ะ หรือว่าเป็นแบบมัน
ก็สิบถึงสิบสองสิบห้าก็ได้ค่ะแต่ว่าเอาไว้สักสิบถึงสิบสองทีดีกว่า
high rep อ่ะ
เพราะว่าเครื่องนี้เน้น load ให้มันหนัก
ครับ คือถ้าเกิดเป็นมือใหม่ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง หรือ สิบสองถึงสิบห้า
ๆค่ะ
เน้นเรื่องของ movement อ่าให้มันถูกต้องก่อน
Movement
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเก่าแล้ว คุณเทพแล้ว คุณเก่งแล้ว แล้วแต่คุณจะโหลดอะไรคือเรื่องของคุณ
ใช่คราวนี้ก็
จริงป่ะนะครับผม
หนักๆก็ห้าทีแปดทีก็แล้วแต่โปรแกรมเลย
อ่า ครับก็ถ้าเกิดว่ามาที่ Real Gym ครับผมนะครับต้องการที่จะปั้นก้นเนาะนอกจากนอกเหนือจากตัวของ free weight แล้วนะครับ เราจะมีตัวของ machine สี่ตัวนี้แหละนะครับที่ช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อก้นให้มันมีความสวยงามได้นะครับผม
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คือสาวๆเป็นไงบ้างอะที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ ชอบเรื่องของการฝึกก้นเยอะขึ้นมากแค่ไหนครับโค้ชเมย์
อ๋อใช่ตอนนี้ก็ทุกแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรค่านิยมอะค่ะของแบบบ้านเรามันเริ่มมีความฮิตในการฝึกก้นมากขึ้นเนาะพอกล้ามเนื้อก้นแข็งแรงมันจะไม่ได้มีความสวยงามอย่างเดียวแต่มันก็จะรวมไปถึงเอ่อ
ครับ อืม
performance ในการใช้ชีวิตในด้านอื่นๆด้วย
อืมครับ
ดีขึ้นใช่
โอเคครับ ก็จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากที่จะปั้นกล้ามเนื้อ ไม่ใช่เพียงแค่ก้นนะครับ แต่ว่าเป็นส่วนอื่นๆเนี่ยครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการกับตัวเองไง วางโปรแกรมอย่างไร กินอาหารอย่างไรนะครับ ก็มาปรึกษาโค้ชเมย์ได้ที่เรลยิมสาขาซาฟารีนะครับผมเดี๋ยวโค้ชเมย์จะช่วยดูในเรื่องของโปรแกรมในเรื่องของสารอาหาร
ได้
แล้วก็ในเรื่องของระบบการฝึกให้ว่าการฝึกของคุณเนี่ยนะครับที่จะพัฒนารูปร่าง หรือพัฒนาสุขภาพของคุณเนี่ยนะครับจะไปในที่ทางไหนนอกเหนือจากเรื่องของการสร้างกล้ามแล้วโค้ชเมย์ก็จะเก่งเรื่องของกายภาพด้วย
ค่ะ
อ่าก็จะมีเรื่องของความรู้เรื่องของกายภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับไม่ว่าใครก็ตามครับผมนะครับโค้ชเมย์สามารถช่วยดูช่วยดูแลได้ทั้งหมดนั่นเองครับผมนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณโค้ชเมย์มาก
ค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาแนะนำอุปกรณ์อื่นๆใหม่ให้สาวๆเนาะนะครับผม
ได้ ได้ค่ะ
ก็ถึงคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมและโค้ชเมย์ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดี